พี่ปอนค่ะ
โปรเจกต์นี้ในที่สุดก็
โปรเจกต์นี้ค่ะ คลอดออกมาได้สำเร็จแล้ว
กว่าจะคลอดมาก็คือรกพันคอสามรอบนะครับ <laughs> ก็ก็เกือบตายอยู่เหมือนกัน เพราะว่าทุกคนก็คงรู้เนาะว่าผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็ในยุคที่อย่างที่ผมบอกไปว่าหลายคนพูดว่า
อ่า
ซีรีส์วายจะตายหรืออะไรเงี้ย คือผมได้ยินคำนี้ผม hurt มาก เพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ตายหรอก แต่มันอาจจะมีเยอะไปหน่อย คนอาจจะรู้สึกว่ามันมันแบบ คือคนเร่งทำกันไปนิดนึงอะไรเงี้ย ส่วนเราก็เลยรู้สึกว่ามันยิ่งกดดันเราว่าจะทำยังไงให้มันดี โดยที่เป็นซีรีส์ที่ถูกเจิมอะเอาพูดตรงๆใช่ไหมครับ แล้วก็ ผมก็ฝากอนาคตของน้องๆของผมไว้อะโดยเฉพาะแบบอ่ะไบเบิลเนาะ ที่ผ่านมาเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แล้วแบบเขาก็พยายามเต็มที่กับทุกเรื่องมาเสมออะไรเงี้ย อยู่ดีก็ก็ต้องต้องเหมือนโปรเจกต์จะไปต่อไม่ได้เงี้ย คราวเนี้ยผมในฐานะของพี่ชายผมก็แบบอ้าวสุดเลยก็ไปให้สุด แล้วก็ ก็ได้มาเจอ คนที่ผมไว้ใจเนาะเอามาเดบิวต์ด้วยหลายๆคน แล้วก็มันเหมือน โฟร์มินิท เนี่ยเป็นซีรีส์ที่มีรุ่นเจ๋งๆที่ช่วยอยู่กับรุ่นใหม่ผสมกัน มันก็เลยออกมาเป็นอะไรที่ใหม่มาก แล้วก็โชคดีได้
เจ
เจดคือจริงๆก็ นับว่าเป็นโชคดีของทั้งคู่ เพราะว่า ผมว่าเจดอะควรถูกค้นพบ ในอีกหลายๆมุมที่ผมเจอ แล้วผมว่าเขาก็ค้นพบตัวเองเหมือนกัน
เรามีความมั่นใจยังไงตอนที่โปรเจกต์มันมีปัญหาเราเราไม่พับโปรเจกต์ไปแต่เรายังเดินหน้าต่อพี่ปอ
ถ้าตอบแบบว่าไม่โลกสวยนะพี่ โหตอนนั้นก็เป๋เหมือนกัน
อืม
ผมว่าพี่ก็เคยสัมภาษณ์ผมในยุคที่มันแบบ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะรับมือกับปัญหาที่ที่เราจะแก้ยังไงอ่ะมันนึกทางไม่ออกอะครับ แต่ตอนนั้นเอาความเชื่ออย่างเดียว ก็สุดท้ายถ้าเราตั้งใจทำมันมันน่าจะมีพื้นที่ให้เราแหละ มันจะมีทางออกให้เราเสมอ ทุกวันนี้ก็เลย บอกแล้วเรียนรู้ได้มากขึ้น จิตใจนิ่งขึ้น มีความสุขกับการที่ทำตรงนี้มากขึ้น ก็เลยได้ไปเจอคุยกับใครก็ happy ไปหมดตอนนี้
ในตอนนั้นมีไหมคะความคิดหนึ่งที่แบบโอเคมันหรือมันอาจจะต้องพับไปอะไรเงี้ย
ตอนนั้นผมคิดว่าถ้าไม่ทำเอ่อ โฟร์มินิท ก็เท่ากับว่าผมก็หยุด BeOnCloud ไปเลย
อืม
ตอนนั้นก็คิดว่าแบบไปใช้ชีวิตแบบ เอ่อ <clears throat> เที่ยวเล่นเหมือนเดิมดีไหมอะไรเงี้ย แต่ก็ ผมไม่อยากแบบมีความสุขแบบเห็นแก่ตัว ผมอยากสร้างความสนุกให้คนวงกว้างอยู่ดีอะไรเงี้ย มันมันติดใจซะแล้วอะครับ ก็อยากทำต่อ
เราใช้ความเชื่อ
ในตอนนั้นอะไรที่มันทำให้พี่ปอรู้สึกว่ามันมันต้องไปต่อ
ต้องไปต่อ
เอ่อผมอยู่
เพราะ มันต้องยอมรับว่าตอนนั้นคือมันเยอะมากอะ
ใช่ใช่คือจริงๆมันถาโถมหลายเรื่องเนาะตอนนั้นก็
ถาโถม
แต่ว่าคนที่โตมาด้วยกัน มันมีความผูกพันจริงๆอ่ะคือหลายๆคนอาจจะบอกผมว่าไม่ควรทำงานแบบเป็นครอบครัว แต่ผมเชื่อว่าผมมีครอบครัวได้ แต่ต้องเล็ก และเลือกหน่อย แต่เวลาทำงานต้อง professional มันก็มันก็ถึงจุดนั้นคืออ่ะต้องเริ่มจากเนี่ย Basvpr รุ่นแรกๆเนาะผมหันไปมองแล้วผมจะทิ้งน้องยังไง
เออ
วงการมันไม่ได้ง่ายอ่ะแล้ว น้องเขาจะไปต่อยังไงนะผมก็ อ่ะไปต่อ
ตอนนั้นเชื่อใจตัวเองมากกว่าหรือเชื่อใจคนรอบข้างเรามากกว่าในการที่จะรันโปรเจกต์นี้ต่อพี่ปอ
เชื่อใจโลกใบนี้ว่าจะไม่ใจร้ายขนาดนั้น ครับ
ทั้งที่โดนหนักขนาดนี้
ผมว่าผมโดนหนักมากอะ <laughs> ก็ ดีใจที่ตัวเองผ่านมันมาได้อย่างดีอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะบอกพื้นฐานครอบครัวผมมีความรักให้กันเยอะแล้วรอบตัวผมมีคนที่รักผมเยอะ แล้วน้องๆก็รักผมอะผมรู้ว่า ต่อให้เกิดอะไรขึ้นความรักมันมันแข็งแรงจริงๆนะเออแล้วก็ทุกซีรีส์ทุกเรื่องมีเรื่องราวความรักอยู่ในนั้น มันก็ทำให้ผมไม่อยากแพ้อะครับ
วันที่ตัดสินใจเลือกเจดเข้ามาเรามั่นใจกับโปรเจกต์นี้ขนาดไหนว่ามันจะแข็งแรงกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม
วันที่ตัดสินใจไปติดต่อเจดอะผมรู้อยู่แล้วว่าแข็งแรงแน่นอน แต่คราวเนี้ยตัวละครเนี้ยจะทำยังไง จะเป็นใครอะไรเงี้ยผมก็ใช้เวลาคิดเยอะ ก็ยอมรับว่าคุยกับเจดตอนแรกก็ คือเชื่อในเคมีเนาะเชื่อใน sense ตัวเอง แต่พอคุยไปเรื่อยๆตอนนั้นเจดเขายังเอาตรงๆเจดสมัยก่อนเป็นคนขี้เก๊กนิดนึงนะครับ เอาเอาอันนี้พูดตรงๆอ่ะแต่ว่าพอคุยไปเรื่อยผม
อ่านยอมรับใช่ไหม
คือเราเราเมาเมาด้วยกันอ่ะ ผมได้เห็นตัวตนลึกๆของเขาผมบอกว่ามึงเอาออกมาอีก
ละลายพฤติกรรม
เจดมึงไม่ต้องเป็นพระเอกแล้วเว้ย
เออ
มึงเป็นนักแสดงที่โคตรดีแล้วข้างในมึงเท่มาก ผมเลยบอกว่าอ่ะออกมา ซึ่งมันออกมาประมาณนึง แต่ผมก็มีความลังเลอ่ะคือ มันก็มีเรื่องราวบางอย่างเนี่ยทำให้ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ เพราะว่า มันการเลือกคนเข้ามาอยู่ในสิ่งนี้มันเหมือน เราต้องผูกพันกับเขาเราต้องไปด้วยกันได้แล้วไปกับครอบครัวเราได้อะไรเงี้ย ก็ใช้เวลาเกือบเปลี่ยนใจไปดอกหนึ่งแต่ก็จะมีแบบจังหวะที่ unlock ไปกินเหล้าหน้าโรงเรียนเจด แล้วมันพูดถึงเรื่องสมัยเด็ก จนผมเห็นแล้วว่าอ๋อมันเป็นเด็กที่ดีนี่หว่า แต่ว่าบ้านมันใกล้โรงเรียนไปหน่อยพี่ มันก็อาจจะแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็เลยรู้สึกว่า คิดถูกมากๆแล้วก็วันนี้ยิ่งเห็นด้วยการแสดงเขาความตั้งใจแล้วกันแบบเขาสนิทกันจริง ๆ คือต้องบอกว่าผมอะไม่ใช่คนที่คุณต้องรู้สึกว่า ในชีวิตจริงคุณต้องรักกันอะมันไม่ใช่ คือผมชอบจินตนาการเหมือนกัน แต่ผมเห็นแบบผมฟินอะ ผมฟินตลอดเวลา
อืม
เวลาไปกำกับผมแบบอ๋อ ดีคู่นี้เหมาะ
อะไรที่ในตัวเจดที่พี่ปอนรู้สึกว่ามาอยู่ในครอบครัวเราได้อะไรเงี้ย
มันใช่กับ
จริงๆเจดอะข้างในเขาอ่อนไหวมาก
อ่า
แล้วก็แต่เขาชอบทำท่าแบบ กล้ามใหญ่นึกออกไหมครับ
เออเนี่ย
เวลาเวลาให้ตอบอะไรก็จะแบบอ๋อครับเออนึกออกไหมเขาอยู่มานานอะ ทำยังไงใช่ไหมเออไม่แล้วข้างในไม่ได้มั่นขนาดนั้นนะ
เออ
เออพอถึงเวลาผมก็บอกว่าเฮ้ยทำไมมึงชอบเดินหลังงอวะ
เออ
พี่ผมมาหลังงอแต่เด็กไม่มึงเอาใหม่คือเหมือนต้องแบบจูนกันใหม่อะครับแล้วก็เห็นแบบเห็นความน่ารักในตัวเขา เห็นความสามารถมันบอกอยากตีกลองผมก็ให้มันตีกลองคืออ่ะมึงเอาออกมา จนวันเนี้ยผมว่าเขารักตัวเองมากขึ้น รักตัวเองจริง ๆ มากขึ้น ไม่ได้เป็นแบบ พระเอกอะคือต้องบอกว่าหลายๆคนโตมาคำว่าพระเอก พระเอกต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้แต่ยุคนี้มันไม่ใช่ละเห็นป่ะพระเอกมันมันไม่ใช่ละ ก็ยินดีกับน้องด้วยนะ
อ่า
ครับผม อ่ะ
มาทางไบเบิลบ้างพี่บอล
ไม่เมื่อกี้ไบเบิลได้ยินที่พี่พี่ปอน
เออ
พี่ปอน
พูดว่าแบบเขารู้สึกเออสงสารเรา
ค่อนข้างเป็นห่วงเรากับการทำโปรเจกต์นี้
ครับผม ก็อยาก แบบบอกขอบคุณมากครับ เพราะว่าตอนนั้น ถ้าพูดตรงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบ ผมถอดใจจากโปรเจกต์นี้ไปแล้ว แล้วเขานอกจากว่าจะต้องแบบดึงตัวเองกลับขึ้นมาเขาก็ต้องดึงผม
ครับ
กลับขึ้นมาด้วย แล้วมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ยากเลย เพราะว่า ผมพร้อมที่จะบอกว่าคือผมถอดใจ
อ่า
จริงๆครับผม
จำคำจำคำพูดเขาได้ไหมคะว่าเอ้ยอะไรที่มันเป็นคำพูดที่แบบทัดใจเราจนแบบเรา up ขึ้นมาได้
คือเหมือนเขาพูดว่ามันเป็นเรื่องของเราอะ แบบไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรมันเป็นเรื่องของเรา เรา เหมือนแบบมีความรับผิดชอบกับมัน ว่า เราอยากที่จะนำเสนอเรื่องนี้ที่เราเชื่ออยู่แล้วว่ามันดีเพราะเราเรารู้รู้อยู่แล้วว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแล้วอยากให้คนดูดูจริงๆ เพราะฉะนั้นก็แบบลึกๆแล้วมันก็มี passion อยู่แต่ว่าเราแค่กลัว
อืม
เขาก็เลยเหมือนแบบว่าจุด spark นั้นแหละว่าแบบมันเป็นของเรานะ
อ่า
เราต้อง รับผิดชอบกับมันเราต้องแบบว่าเราเขาเรียกว่าจริงใจกับมัน อีกทีหนึ่ง
มันมีจังหวะที่เคว้งไหมช่วงที่มันแบบเออช่วงแบบช่วงระยะเวลาเนาะ
ใช่ครับผมคือแบบไม่ไม่รู้ว่าจะตอบแฟนคลับยังไงเพราะว่าจริงๆแล้ว คนที่ตัดสินใจก็ไม่ใช่ผม แล้วผมก็อยากที่จะบอกว่า ไม่อยากที่จะทำให้แฟนคลับผิดหวัง แล้วก็ตอนนั้นรู้สึกแบบ แบบอ่าไม่รู้ว่ามีอำนาจขนาดไหนที่จะแบบพูดออกไปเพื่อจะ comfort แฟนคลับอะไรเงี้ยเพื่อจะแบบปลอบใจเขา ก็เลยบอกว่ารู้สึกว่าแบบไม่พูดดีกว่าแล้วมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบไม่ดีเพราะว่า ใจเราอะอยากออกไปออกไปปลอบใจเขาแหละว่าแบบมันมันจะไม่เป็นไรนะแต่ว่าตัวเองก็ยังไม่เชื่อเลยว่ามันมันจะไม่เป็นไรก็เลยไม่พูด
ไม่แต่แปลแปลว่าตอนนั้นเรามันมันมีประโยคที่มันอยู่ในใจเราที่เราไม่ได้บอกเขา
แล้ว
มีครับผมมีครับผม
มันคืออะไรอ่ะ
ตอนนั้นถ้าถ้า ย้อนกลับไปบอกแฟนคลับว่าแบบว่า ขอให้เชื่อในตัวเราต่อไปครับผม แล้วก็ทุกวันนี้ก็อยากขอบคุณแฟนคลับที่ที่เขาเชื่อโดยไม่ต้องให้เราบอกด้วยซ้ำ
อืม
ก็คือบอกว่าขอบคุณจริงๆ
แล้ววันที่พี่ปอนเดินมาบอกว่าเฮ้ยมันได้ไปต่อนะแล้วเจดเป็นคนที่เดินเข้ามา
ผมโอเคมาก <laughs> ใช่
อืม
เพราะว่าตอนนั้นก็เจอพี่เขาที่งานคานิว่าแล้วผมรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่จริงๆในใจลึกๆผมอยากทำอยู่แล้วก็คือได้เล่นบทใหม่ๆได้แบบว่าคล้ายๆแบบฉีก expectation หรือว่าความคาดหวังของคนอะไรเงี้ยแล้วพอได้มาเล่นกับพี่เจต เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ เราเราได้เล่นเป็นตัวละครที่ ที่แบบว่าเหมือนจะพูดได้ว่าเป็นคนละขั้วจากตัวละครเดิมเลยผม เราได้เอาความ พูดได้ว่าเป็นความน่ารักก็ได้หรือว่าเป็นเป็นอีกด้านหนึ่งที่คนอื่นเขาอาจจะไม่ได้เห็น
อืม
แล้วมันจะได้ล้างภาพของตัวละครเก่าไป
หนูไม่ได้รู้สึกไอ้นี่เนาะแบบกดดันเจอเจ็ดเจ็ดพิพัฒน์
กดดันกดดัน
กดดันเหรอ
อย่าทำร้ายอย่าทำร้ายนักข่าวค่ะ
ใช้คำดีอย่าทำเอออย่าทำไมนะคะลูกพี่ใหม่
อยากตีไปไปไปฝั่งโน้นเลยไปฝั่งโน้นเลยฝั่งเจดเลย
อย่าทำร้ายนักข่าวค่ะ
เออ
ฝั่งเจดเลย
คือพอเขาบอกว่าคนที่จะต้องมาเล่นเป็น partner เราเป็น
คุณเจตพิพัฒน์
คุณเจตเออคุณเจตเจตพิพัฒน์ความรู้สึกมันเป็นยังไงอ่ะ
ตอนนั้นก็อยากไปคุยกับเขาก็ ตอนนั้นก็กล้าๆกลัวๆนิดนึงแต่ว่าพอพอเขาแบบเปิดใจกับเราก่อนผมรู้สึกว่าเออมันแบบไม่น่าจะมีปัญหาเลย
ทำไมอ่ะเขาน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็จะถาม
ก็น้องเขาก็น้องเขาพูดเออ
อ๋อโอเคครับ
น่าคือเขาแบบก็อยู่ในวงการนานแล้วเราแบบเพิ่งแบบว่าเรื่องที่สองเองอะไรเงี้ยใช่
อ่ะคุณล่ะคะคุณเจต
ครับ
เอาเอา
ครับผมขอบคุณที่ให้ผมพูดสักทีนะ ครับ ได้นะฮะ
อ่ะ
กับการมาร่วม ร่วมงานในโปรเจกต์นี้ของคุณ
เอาเอาเอา
จริงๆก็อย่างที่บอกคือคือจริงๆเรื่องราวมันไม่ได้ง่ายเลยครับอย่างที่พี่ปอนเล่าให้ฟังคือคุยกับพี่ปอนหลายรอบจริงๆแล้วก็เมาหลายรอบจริงๆครับ คือเราเราอ่ะไม่รู้หรอกว่าพี่ปอนตัดสินจากอะไรรวมกันแต่ว่า ผมสัมผัสได้จากจากการคุยกับพี่ปอนสักรอบสองรอบรู้สึกว่าเขาแค่ต้องการความจริงจากเราว่าเราเป็นคนยังไงสุดท้ายแล้วไม่ว่าผมจะผมจะเล็งเขาว่าเขาชอบคนแบบไหนถ้าผมพยายามเปลี่ยนเขาก็ดูออกอยู่ดีเพราะฉะนั้นน่ะ ผมก็เลยเป็นตัวเองใส่เขาไปเลย
อืมอืม
กลายกลับกลายเป็นว่าการเป็นตัวเองของเรา ทำให้เขาก็เห็นว่าเราเชื่อใจเขามาครับ แล้วก็ทำให้ เขาก็เชื่อใจเราเหมือนกัน มันก็เลยกลายเป็นกลายเป็นการทำงานตั้งแต่วันนั้นที่เราได้รับโอกาสจาก BeOnCloud จนถึงวันนี้ เราทำงานด้วยความเชื่อใจกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นน่ะผมรู้สึกว่า เออมันมีความสุขอะแล้ว BeOnCloud ทำงานด้วยความสุขเป็นตัวนำครับเพราะฉะนั้น มันมันมันไม่เครียดอะครับการทำงานถึงมันจะเหนื่อยถึงมันจะ โหเลิกกองแบบตีสามตีสี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่เครียด
แน่ใจว่ามันไม่เครียด
มันแค่เหนื่อย
ความจริงเหรอ
นี่คือบทให้พี่ปอนฟังเหรอ
มัน
ได้ไง
นี่คืออะไร
มันแค่ มันเหนื่อยแต่มันไม่เครียด
อ่า
แล้วเรามั่นใจว่ามันจะออกมาดีแต่ว่าแล้วก็สิ่งที่มันออกมามันก็ดีจริงๆก็ต้องขอบคุณพี่ปอนมากๆจริงๆครับ
อ่าถาม
อ่ะถามพี่
ผู้กำกับ
ผู้กำกับกับพี่บอลครับ
เคมีใหม่มากค่ะ
เป็นผู้หญิง
ค่ะ
การ
ยากเออ
ด้วย
การบ้านนี้ยากไหมคะสำหรับสำหรับพี่
ยากไหม
เอ่อ ยากค่ะ มัน มันยากเพราะว่ามันก็กดดัน
ค่ะ
คือ อ่า ถึงแม้ว่าเราจะจบกำกับมาเนาะ เราก็ทำละครเวทีมา แต่ว่าในวงการอะมันยากมากที่ผู้หญิงจะได้โอกาสมากำกับ แล้วก็รู้สึกขอบคุณปอนมากๆที่ให้โอกาสนี้ เอ่อ ตอนแรกก็ ก็ลังเล เพราะว่ารู้สึกเขาต้องแบกอะไรไปเยอะมาก เพราะเขาก็บอกว่าพี่ทำไปเลยนะ ผมไม่เข้าไปนะ ผมไม่ยุ่งนะ อะไรอย่างเงี้ย ยกเว้น เอ็น ซี เนาะ
อ่ายกเว้นพี่น้อง
ทำไมครับพี่
ใช่ ก็
อ๋อเขาเชี่ยวชาญทางนี้ครับ
เอ่อเขาเชี่ยวชาญ
โอ้
ผมยอมรับว่าผมเชี่ยวชาญมาก
แต่เรารู้สึกว่าเรารักทุกคนตรงเนี้ยที่อยู่อ่ะ เรา เราต้องทำอ่ะ ให้ ให้เขาแบบไปต่อ แล้วเขามีศักยภาพ เราแบบทุกๆคนเลย เราก็พอมีเจดเข้ามา รู้สึกโชคดีมากที่ได้มีโอกาสทำงานกับนักแสดงที่วันหนึ่งเรารู้สึกว่า คือเราเคยรู้สึกว่า อ๋อ เขาเป็นดารา แล้วเขา เขามาทำงานแบบนี้ เอ๊ะ เราจะจูนกันได้ไหมนะ อะไรเงี้ย แต่เขาก็พิสูจน์ความ professional ของเขาอ่ะ มันทำให้เรามีความหวังว่า เอ้ย นักแสดงบ้านเราเก่งจริงๆ
อืม
พี่บอลเห็นอะไรแค่ตอนนั้นที่มั่นใจว่าเออเขาทำให้โปรเจกต์นี้แข็งแรงได้อย่างไร
จริงๆพี่หนิงทำให้ผมแข็งแรงมาตลอด คือเขาเป็นครู แล้วเราเป็นเพื่อนกันในชีวิตคือเพื่อนเนี่ยเพราะว่าจริงๆเขาอยู่ใน KinnPorsche มาก่อนผมนะครับเขาเป็น acting coach KinnPorsche รุ่นแรกที่มันพับไป แล้ววันที่ผมเข้าไปทำ KinnPorsche นั่นแหละเขาคือคนที่จริงใจกับผม จนตอนที่ไปกำกับ KinnPorsche เขาก็ช่วยผมแนะนำอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าคนนี้มี potential วันที่แมนสวงอ่ะมันคือจุดที่ผมจะพูดว่า เขาจะเขาจะไปต่อแบบนี้ได้ไหมเราจะไหวไหมคือเอาตรงต่อให้ผมจะรักขนาดไหนผมไม่สามารถดันคนที่ไม่มีความสามารถได้ แต่ผมเห็นแล้วว่าคนนี้ทำได้แล้ว four minutes เป็นซีรีส์ที่ คุณต้องเข้าใจจิตวิญญาณความเป็นมนุษย์อย่างสูง และพี่หนิงอ่ะเป็นคนที่เข้าใจมากๆเนาะมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเรื่องที่พี่หนิงอาจจะไม่ถนัดแค่เรื่องเดียวคือเรื่อง love scene ไม่เป็นไรผมถนัดมาก
โอ้
มันก็เลยลงตัวไปหมดนะครับเพราะว่า คือเขาทำให้ผม รักวงการนี้มากขึ้นด้วยผมผมอยากทำต่อผมก็เลยอยากให้เขาอะได้เป็นผู้กำกับหญิงที่ วันหนึ่งผมก็อยากจะพึ่งเขาได้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับให้วงการมีคนแบบนี้ผมผม happy มาก
เพลงประกอบก็เป็นพี่ปานนักร้องหญิงเหมือนกันนี่เลือกด้วยตัวเองเลยนะพี่ปอนต้องเป็นพี่ปาน
คือ ผมว่าผมเป็นคน ชอบทำงานกับผู้หญิงด้วยจริงๆผมชอบทำงานกับทุกเพศแหละแต่แบบคือ ผู้หญิงในวงการอาจจะมีตัวเลือกให้น้อยด้วยมั้งครับแล้วพอมานั่งนึกว่าแบบ เพลงที่มันจะเล่าความรู้สึกอะมันต้องเป็นคนที่ทำให้ผมรู้สึกเหมือนกันอย่างที่เล่าบนเวทีนี่คือเรื่องจริงผมฟังเพลงพี่ปานผมเกือบอ้วกออกมาเหมือนโดนด่าอยู่แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าวันหนึ่งมีมีเพลงแบบนี้แล้วพี่ปานกลับมาร้องใหม่แล้วทำให้คนที่มันทำอ่ะคนที่เป็นคนทำนะ ถูกกระซวกออกมา
อ๋อ
กับคนที่เป็นคนโดนรู้สึกว่าสะใจผมเลยพี่ปานกลับมาเถอะครับไหว้แล้วก็เลยไปไปนิมนต์พี่ปานกลับมาจาก จากวัดป่านะครับมาร่วมโปรเจกต์นี้ก็ดีใจมากแล้วทุกวันนี้ก็ยังไม่คิดเงินสักทีคิดดูดิพี่ โอ้โหไม่คิดเงินไม่เคยถามเลยว่าอะไรกี่บาทจนผมแบบ คนแบบนี้มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสิ่งดีงามของวงการคือผมอ่ะไม่ได้ใหม่ในวงการบันเทิงนะผมทำคอนเสิร์ตมาสิบห้าปีผมเจอศิลปินมาเยอะมากแค่ผมซ่อนตัวอยู่ข้างหลัง อันนี้คือหนึ่งในไม่กี่คน ที่จริงใจจริงๆแล้วผมผม อยากจะรวมคนเหล่านี้ไว้ด้วยกันนะเราจะได้เดินไปอย่างสบายใจ
นานนานมากแล้วนะคะไม่ได้เห็นแม่ฟาดบน
พี่ปานล่ะ
ใช่
ขึ้นสังเวียนการ
เวทีแบบเมื่อกี้
เออเพลงมันฟาดฟาดแบบ
ฟาดด้วยเพลงขนาดนี้
โอ้โห
นี้
เหนื่อยทีเดียวเชียว
เลยทีเดียวเชียว
โอ้ยชี่หมดแล้วนะเนี่ยตอนนี้ เอามาใช้เมื่อกี้หมดแล้วที่สะสมไว้ค่ะ ก็จะถามว่าอะไรเหรอ
มันเป็นมันเป็นกลิ่นอาย
ก็
ไม่ใช่
ที่ทุกคน
นานไม่เห็นภาพพี่ปาน
แบบมันหายไปนานไง
อ๋อ
ฟาดเพลง
กลิ่นอายที่ทุกคนคิดถึง
เออ
พี่ฟาดฟาดแบบนี้มานานแล้ว
พี่ปาน
เออใช่ค่ะ ก็จริง ๆ แล้วไม่ได้ร้องเพลงแบบนี้มาสักเกินสิบปีขึ้นนะคะ คือไม่ได้ใช้เขาเรียกว่าไม่ได้ใช้โหมดนี้แล้วกัน โหมดเนี้ยมันถูกปิดไปละ แต่ว่าพี่ปันก็เคยบอกเอาไว้เว้นเคเคยวงเล็บเอาไว้ในสมัยก่อนว่า ถ้าใครอยากจะให้มาร้องโหมดนี้อีกอ่ะต้อง based on ซีรีส์หรือละคร ที่จะอยากร้องให้
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าถ้าจะสร้างมันขึ้นมาใหม่เหมือนเพลงที่จะทำให้ปอนอ้วกเมื่อสิบเพลงที่ผ่านไปเราไม่สร้างแล้วเพราะว่าเราเราทำมาจนเยอะแล้วทีนี้ก็มาสบช่องว่าตรงว่า พี่หนิงเนี่ยโทรมาซึ่งจริงๆอ่ะเอ่อพี่ปานทำงานกับพี่หนิงมาก่อน เอ่อด้วยละครเวทีซึ่งต่างคนก็ต่างไม่ได้รู้จักพี่หนิงก็ณวันนั้นก็ไม่ได้รู้จักแล้วก็เอาจริงๆก็ไม่เคยแสดงเลยด้วยซ้ำนะคะแล้วแต่ว่าพี่หนิงเนี่ยก็ไม่รู้เขาเห็นอะไรในเราเราก็แบบว่าเราจะเล่นเป็นเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ไปเล่นกันแล้วก็เล่นอินจันแล้วก็เราก็ได้เห็นการทำงานของของพี่หนิงก็คงไม่ต่างจากปอนคือสิ่งที่ได้รับจากพี่หนิงคือเอ่อพี่หนิงเป็นผู้กำกับที่แบบ คือต้องบอกว่าน้อยมากๆที่เราจะเจออันนี้ไม่ได้มาแบบขาอวยนะอันนี้คือความจริงล้วนๆพี่หนิงไม่เคยเอาภาระมาให้นักแสดง
อืม
ไม่เคยเอาอารมณ์มาใส่นักแสดงพี่หนิงมีแต่คำว่าแก้ปัญหาแก้ปัญหาแก้ปัญหานะคะตั้งที่ทำงานไม่พอแล้วก็ยังมีอีกเรื่องนึงก็ทำงานต่อด้วยกันมาด้วยธีระราชาซึ่งแต่ละโปรเจกต์ที่พี่หนิงเขาแบกเนี่ยเราเห็นอยู่ว่าโหผู้หญิงคนนี้นี่ เป็นคนที่คลองสติได้ดีมากอะเออแล้วแบบไม่ใช้อารมณ์ไม่ใช้อารมณ์ในการทำงานแต่ว่าทุกอย่างคือแก้ไปด้วยสติมากๆอย่างเงี้ยก็พอพี่หนิงชวนเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรต้องกังขานะคะเพราะว่าความที่มันรู้มือกันอยู่
อืม อืม
สองคือความเป็นผู้หญิงด้วยกันนะมันเห็นกันอยู่มันก็เหมือนกับมันอ่านอ่านพลังงานกันได้ว่าที่เขาเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากไม่พอแล้วเขา แล้วเขาเป็นพวกแบบ เสือซ่อนเล็บอะ
อืม
ถ้าใครได้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ทำอะไรมาบ้างนะคะลองไปหาดูแล้วจะแล้วจะทึ่งว่าจริงๆแล้วเขามีอะไรมากกว่านั้นมากๆซึ่งซึ่งยังไม่ได้ถูกแสดงออกมา
อืม
นะคะซึ่งปันก็หวังเหมือนที่ปอนหวังเหมือนกันว่าในวันหนึ่งเราจะเห็นพี่หนิงฉายขึ้นมาในอีกหลายๆรูปแบบนะคะเขาจะทำให้วงการนี้มีสีสันมีมิติอะไรอีกมากมายนะคะส่วนปอนเนี่ยก็ต้องขอบคุณที่นึกถึงนะขอบคุณที่ถ้าวันนั้นเธอไม่อ้วกเธออาจจะไม่ได้นึกถึงพี่
<laughs>
นะคะขอบคุณที่แบบเหมือนกับมามาปลดมาปลดมาปลดมาตราสังเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเอออ่ะอ่ะลองดูร้องก็ร้องอ่ะไม่เป็นไรเพราะพี่หนิงโทรมาเอาเลยพี่ไม่ได้ถามอะไรเลย ไม่มีคำถามอะไรทั้งสิ้นได้เลยร้องแบบไหนเอาเลยเพลงแบบไหนเอาเลยศาสตร์เลยวันนี้สำหรับวันนี้เรารู้สึกว่าเราก็ปลดล็อกตัวเองเหมือนกันว่าเราไม่ต้องไปติดใจอะไรกับมันแล้วว่าต่อให้เพลงมันจะ dark แค่ไหนนะคะต่อให้มันจะเป็นอะไรแค่ไหนมันก็เป็น just แค่ณ moment ตรงนั้นแล้วมันทำแล้วมันก็พอแล้วมันดับแล้วมันก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกพี่หนิงว่ามาเลยจะให้แรงแค่ไหนก็จะแรงได้อีกนะคะถ้าแค่นี้มันยังไม่พอก็เอามา ได้ปอน พี่รอได้
แปลว่าถ้าแบบมีคอนเสิร์ตแล้วต้องร้องเพลงนี้ก็พลาดไม่ได้
ก็ได้ค่ะไม่ติดค่ะว่ามันก็คือโชว์เนาะมันคือโชว์โชว์หนึ่งมันก็เหมือนกับบทที่พวกเจดเล่นอย่างเงี้ยพวกนี้มันก็อยู่ในจอนะมันก็เป็นแค่อารมณ์หนึ่ง moment หนึ่งที่แสดงความ dark side แล้วก็มันก็อยู่ที่คนฟังว่าจะเอาไปตีความในมุมไหนของปมในแต่ละคนที่มีไม่เหมือนกันบางคนฟังเพลงนี้อาจจะรู้สึกว่าน้ำตาไหลกับการบรรลุกับตัวเองก็ได้ อาจจะเข้าไปในโหมดของธรรมะก็ได้ ใครจะรู้อย่าไปตีความแค่ว่า โอ้มันทำลายล้างทำลายล้างอะไร ถ้าเกิดคนคนนั้นเนี่ยกำลังทุกข์อยู่แล้วรู้สึกว่าเราอยากทำลายล้างความแค้นในใจซึ่งกูอยากจะเป็นอิสระจากความแค้นนี้ ด้วยการทำลายล้างความแค้นนี้ด้วยตัวเองก็ได้ เพราะฉะนั้นเพลงนี้จึงมีหลายมิติมากๆ เพราะว่าคนคิดเขาคิดมาแล้วว่า แต่ละตัวละครเขาใช้เพลงนี้ได้ค่ะ
ผมผมเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะครับคือผมมีความรู้สึกว่าแบบตัวผมเองเนี่ยเคยเป็นคนที่ถ้าเจอเรื่องใครมาทำอะไรผมรู้สึกว่าเราพร้อมให้อภัย
อืม
ไม่เป็นไรขอให้เขาโชคดีจนมานั่งคิดว่าอ่ะแล้วตัวเราเองอะแล้วตอนนี้เราเจ็บอยู่เราเราร้องไม่ได้เหรอ
อืม
เราโกรธไม่ได้เหรอ อย่างนี้แปลว่าเราทรยศตัวเองอยู่ก็เลยคุยกับพี่ปานอันเนี้ยมันก็เกิดเป็นอันนี้ขึ้นมาแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน unlock อะสุดท้ายเราไม่ได้ไปทำจริงหรอก อย่างที่บอกว่าน้ำตามันล้างตีนไม่สะอาดหรอก
อืม
แต่มันทำให้เราได้พูดออกมาใช่ไหมมันทำให้เราพูดออกมา มันระบายออกมาแล้วก็กลับมารักตัวเอง
อืม
เราจะได้ไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้อีก แล้วก็ไม่ไปทำกับใครแบบนี้ด้วย มันก็เลยสนุกประกาศตรงนี้นะครับใครจ้างพี่ปานไปร้องเพลงเพลงนี้ร้องฟรีนะครับ เอาไปเลย
อ่ะน้องๆข้างหลังบ้านสามคน
อืม
อ่ะมาข้างหน้ามาข้างหน้า
ข้างหน้ากันหน่อย
ถอยไปให้
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
พวกเราล่ะได้มาร่วมร่วมกับโปรเจกต์นี้เป็นไงบ้างครับแต่ละคน
แต่ละคนเป็นรับบทอะไรยังไง
ครับรับบทเป็นต้นกล้าครับผม
ครับผมเจเจครับรับบทเป็นวินครับ
ผมรับบทเป็นกรครับ
เป็นไงบ้างกับการเข้าร่วมโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้ที่แบบว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่ง พอเดี๋ยวฟัง
คือจริงๆในในวันที่ที่รู้ว่าตัวเองได้เล่นก็ดีใจคือต้องบอกว่าโอกาสพี่ปอนเขาเป็นคนให้โอกาสผมมากๆเพราะผมก็ได้เล่นแมนสรวงไปแล้ว แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เล่นโปรเจกต์นี้ด้วยซ้ำแล้วก็ในวันที่เราได้รู้ว่าได้เล่นเราก็รู้สึกว่าเราต้องทำให้เต็มที่แล้วเราก็จะไม่เป็นตัวถ่วงคนอื่นเราพยายามแล้วเขาก็เป็นคนที่ cheer up คนเก่งนะคือเขาเขาเป็นคนที่ทำให้เรามั่นใจในตัวเอง แล้วก็ดีใจแล้วก็อยาก
ผมก็ผมก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็ยอมรับเลยว่าช่วงแรกๆคือแบบมันจูนไม่ค่อยติดเพราะว่าคือต้องโดนครูหนิงโดนพี่บอลนวดนวดนวดเยอะอยู่แบบผมแบบผมเป็นคนที่แบบเวลาได้รับคำชมนะมันจะแบบผมเป็นคนชอบแบบกดดันตัวเองเนี่ยพอได้คำชมก็กดดันตัวเองแบบมันต้องดีกว่าเดิมมันต้องพัฒนาจนจนมันล้นนะครับจนมันแบบไปไม่อยู่แล้วจนจนต้องแบบมาจูนกับตัวเองใหม่ให้มันแบบเข้าที่เข้าทางแล้วค่อยๆค่อยๆตั้งใจทำมันใหม่อีกทีครับ
ครับก็ก็ก็ดีใจครับเพราะว่าตั้งแต่รู้ได้ได้รู้ว่าได้เล่นเนี่ยมันก็เป็นโปรเจกต์ที่ได้มีชื่อเสียงมาสักพักแล้วอะไรเงี้ยก็ดีใจครับแล้วก็ขอบคุณโอกาสที่ได้รับตรงนี้ขอบคุณพี่ปอนขอบคุณหลายๆคนที่เลือกเราครับผม
สลับกลับมาค่ะพี่ปอนกลับมาคุณก็บอกเขาเขาเขาได้เขา speed เวลาแล้วฝากซีรีส์เรื่องนี้
ครับ
พี่ปานเจดเชิญ
โอเคครับ
จะได้ดูกันเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยพี่ปอน
ผมว่าถือว่าซีรีส์เรื่องนี้ขอให้ ให้คุณเปิดใจแล้วกันนะครับ อยากให้ลองดูแล้วให้โอกาส วงการ บี แอล เพราะตอนนี้จริงๆที่ผ่านมาพวกเราได้พิสูจน์แล้วว่า บี แอล ไทยอ่ะ มันไปได้ถึงระดับโลกจริง ๆ วันนี้ อย่าเขาเรียกว่าอะไร อย่าเพิ่งยอมแพ้เนาะอยากให้ เปิดโอกาสดูแล้วเรื่องนี้เป็นซีรีส์อยากให้คุณสนุกไปด้วยกันคือไม่ใช่แค่สนุกวิเคราะห์ไปเลย เราทำมาเพื่อ โซเชียลอยู่แล้ว
อ่ะครับ
เราพร้อมรับทุกคำวิจารณ์ทุกคำคอมเมนต์ทุกคำวิเคราะห์เรายินดีมากเราอ่านตลอด และอันเนี้ยผมว่าจะเป็นมิติของวงการบันเทิง ที่เราทำคอนเทนต์มาให้คนได้มีการตอบโต้กัน
อ่าถกเถียงกัน
นั่นแหละอยากอยากให้เปิดใจแล้วผมเชื่อว่า บี แอล ไทยไปได้อีกไปได้อีกเยอะ ผมยังยังอยากทำอ่ะยังไม่อยากเลิกครับฝากด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคน ยิ้มแย้มแจ่มใส
ยิ้มแย้มแจ่มใส
อยากตีพระเอก
จบตา
ขอบคุณนะคะ
ต้องทั้งวันเหรอคะ
วันนี้ว่า